สวัสดีครับ มาพบกับผมซันนกกรง channel นะ วันนี้จะมาเผย 3 ตัวยาสมุนไพรนะครับผมที่เอามาคลุกกับอาหารนกกรงหัวจุกที่จะทำให้นกกรงหัวจุกริกคึกดุนะครับผมถ้ามี 3 อย่างนี้อีกอย่างหนึ่งนกจะไม่ไข้นะ นกจะร้องดีกล่องเสียงจะดีกล่องเสียงจะใสนกสุขภาพจะดี นกจะเจริญอาหารนะครับผมพูดง่ายๆระบบหายใจระบบ ลำไส้ ก่อนอื่นต้องเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะนกกรงหัวจุกลำไส้มันสั้นนะครับผม กินปุ๊บมันจะขับถ่ายออกเลยนะเราจะต้องเน้นสมุนไพรที่ว่า มีผลต่อระบบ ขับถ่ายระบบหายใจ แล้วก็สมุนไพรที่ช่วยขจัดเชื้อโรคตามลำคอ ช่วยขจัดแบคทีเรียกินไปให้แล้วนะเจริญอาหารนกไม่ไข้เพราะว่า มันไปเสริมธาตุต่างๆนะครับผม ถ้าให้เพื่อนๆได้กิน สูตรพวกนี้นะครับผมนกเพื่อนๆจะไม่ไข้ และอีกอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินมากมายนะครับผม <coughs> ก็เลยมาเผยตัวยานะครับผมให้เพื่อนๆเอาไว้คลุกอาหารเม็ดให้นกกินทุกวันนะครับผม แต่ก็ขอพูดก่อนเลยนะครับผม เมื่อเราผสมของนี่ตัวยาบางตัวยานะครับผมมันให้รสชาติขมนะครับผม นกมันจะกินยากนะครับผมกินยากเราก็ผสมให้บางๆก่อนนะเริ่มจากบางแล้วก็หนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม มากันที่ตัวยาตัวเลขไอ้ที่บอกไปประจำเลยนะครับผมวันนี้ให้3เลยนะครับผมวันนี้บอก3ตัวยาเลยให้เพื่อนๆได้ไปหามาเก็บไว้นะครับผมไว้ให้นกจะได้ริกคึกดุนะครับผมเพราะว่ามันสมบูรณ์มาจาก ภายในมาในตัวเลขเลยนะตัวเลขนี้ให้ประจำนะแต่ตัวที่2 3แต่เดี๋ยวมาบอกนะครับผมให้เพื่อนๆเอา3ตัวนี้นะผสมกันนะครับผมแล้วก็ไปคลุกกับอาหารเม็ด ตัวเลขก็คือตัวฟ้าทลายโจรนะครับผมเหมือนที่เคยบอกไปตลอดนะแต่วันนี้ นำ3ชนิดนี้นะครับมาผสมกันนะครับผมแล้วก็ไปคลุกในอาหารก็เท่ากับว่าเรา ผสมตัวยาเองให้นกได้กินเองนะ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อนะเพื่อนๆจะเจอราคาที่มีระดับเราทำกินเองนะครับผม ให้นกได้กินเองเราจะประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับผม มากันที่ตัวเลขก็บอกไปแล้วฟ้าทลายโจรนะระบบขับถ่ายระบบกล่องเสียงกำจัดแบคทีเรีย เจริญอาหารช่วยธาตุต่างๆนะมันก็มาจาก ฟ้าทลายโจรนะครับผมสรรพคุณนี่ก็คือ ล้นหลามนะเคยบรรยายไปหลายคลิปนะแต่ว่าเอาออกมาบอกดีกว่านะเพราะว่ามันอยู่ใน3ตัวยาวันนี้ที่จะเอาไว้คลุกอาหาร ก็ผ่านไปแล้วนะตัวที่1ก็คือฟ้าทลายโจร มาฟังกันต่อตัวที่2ก็เคยให้ไปแล้วเหมือนกันนะแต่ไม่เคยบอกว่าให้เอา3ตัวนี้มาผสมกันนะครับผม นี่เน้นย้ำนะไอ้ที่เราเอามาผสมนี้ก็คือเป็น แบบผงนะเพื่อนๆจะต้องไปซื้อที่ร้านยาที่เขา บดผงนะครับผม ตัวเลขฟ้าทลายโจรตัวที่สองก็คือไหลเผือก ไหลเผือกนี่เป็นว่านสมุนไพรนะครับผม กินไปแล้วที่ผมเคยบอกว่านกมันดุนกมันคึกนกมันริกนะนกมันสดนะครับผมเพื่อนๆผสมเองเพื่อนๆจะไม่แพงนะเพราะเพื่อนๆไปซื้อแค่ 20-30 บาทที่เขาบดใส่ถุงเล็กๆนะครับผมเราก็จะประหยัด ต้นทุนไปด้วย ตัวหนึ่งฟ้าทลายโจรตัวสองไหลเผือกไหลเผือกนี่ผมรู้สึกว่านกมันกินแล้วนกมันดุจริงนะติดดุนะครับผม เป็นว่านอีกตัวหนึ่งที่ถูกกับนกกรงหัวจุกนกที่กินผลไม้กินแมลง ผมรู้สึกแบบนั้นนะก็เลยเอามา ฝากเพื่อนๆนะนี่ก็เป็นตัวที่สองนะและสำหรับตัวที่สองนี่ไหลเผือกนี่ ผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะ หาได้ยากสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวไหลเผือกเพื่อนๆจะต้องไปที่เป็นร้านยานะ ร้านยาเก่าๆที่เขาบดยาขายนะจึงจะมีตัวนี้นะครับผม ที่ให้เพื่อนๆไปหาตัวนี้นะเพราะมันมีสรรพคุณที่ ผมบอกไปแล้วนะ ว่านกกรงหัวจุกกินแล้วมันติดดุมันติดคึกติดลิกนะ ไหลเผือกฟ้าทลายโจรนะครับผม สรรพคุณอย่างล้นหลามแล้วก็มาต่อที่ ตัวที่สามตัวที่สามนี่จะหาง่ายนะครับผมหาก็ไม่ยากนะทั้ง3ตัวมีขายที่ร้านยาหมดนะตัวที่3ก็จะเป็นขมิ้นชันนะครับผม สรรพคุณนะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องใส่ฟ้าทลายโจรให้นำ ฟ้าทลายโจรกับไหลเผือกให้เยอะนะครับผมขมิ้นชันไม่ต้องเยอะแต่ต้องให้มีนะครับผม สรรพคุณนะครับผม ภายในนกดีนะครับผมเมื่อให้กินไปแล้วนะ เพื่อนๆเอาทั้ง3อย่างนี้มาคลุก เข้ากันนะแล้วไว้ให้นกกินนะครับผมแต่ ตัวเลขให้เยอะหน่อยนะฟ้าทลายโจรมันดีจริงนะครับผมนกเสียงใสเสียงเกลี้ยงนกไม่ไข้ก็มาจากตัวฟ้าทลายโจรกับตัวไหลเผือกนี่เยอะ ขมิ้นชันใส่ไม่ต้องเยอะใส่สักครึ่งนะครับผมอัตราส่วนก็ เน้นฟ้าทลายโจรกับ ไหลเผือก สมุนไพรไหลเผือกแล้วเพื่อนๆนกเพื่อนๆจะไม่ขี้ไข้ แล้วมาสรุปให้ในคลิปนี้นะ การที่ให้เราให้กินสูตรนี้นะนกจะคึกจะริกนะเพราะว่ามันสดมาจาก ภายในนั่นเองเอามาฝาก FC ในช่องนะเป็น3สมุนไพรที่ ดีสำหรับนกกรงหัวจุกสุดๆนะครับผม ผมก็การันตีนะครับผมกินแล้วนกคึกนกริก นกด้นนะ แล้วเราก็แต่งนกด้วยนะการที่เราแต่งนกก็พยายามทำให้มันอั้นนะครับผมอั้นที่ว่านะ คืออยู่บ้านไม่ต้องให้ร้องเยอะไม่ต้องให้ร้อง มากนะครับผม เราทำให้มันอั้นเก็บเสียงกล่องเสียงไว้นะแล้วให้มันไปปล่อยบนสนามไม่ได้ นกที่จะลงบนสนามคือนกที่ต้องมีประสบการณ์ แล้วก็ ผ่านการเต่งผ่านการอะไรมาหลาย ๆ อย่างนะครับผมแล้วก็ FC เคยถามนะ ทำยังไงให้ลงบนราวเอาง่ายๆเราก็ไปซื้อบนราวเลย มันอาจจะแพงนะครับผมแต่ว่ามันชัดเจนตรงนี้นะ ใครที่อยากได้นกดีๆ นกเก่งๆ ก็ต้องอดใจรอนะครับผม ใจเย็นๆนะครับผมเลี้ยงไปเรื่อยๆไอ้ตัวที่เราเอาเข้ามานี่บางทีนะบางวันนะ มันอาจจะถึงคราของมันที่เก่งออกมาก็เป็นได้นะครับผม แต่ถ้าตัวไหนเราลองปล้ำสุดเลี้ยวไม่เก่งก็ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติไปบ้างก็ดีนะครับผม และใครที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะๆก็ไปขออนุญาตซะนะครับผม การขออนุญาตก็ ไปทำให้ถูกต้องนะ จะได้ไม่ต้องมาระเวงกันนะครับผม และตอนนี้ก็ใกล้วันปลดล็อกนกกรงหัวจุกเต็มทีแล้วนะครับผม ใครที่ว่า ลุ้นปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็ สามารถติดตามข่าวได้ในช่องผมนะครับผมถ้าปลดล็อกวันไหนผมก็จะออกมา ทำคลิปแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าปลดล็อกเลี้ยวอะไรแบบนี้นะ เข้าใกล้แล้วนะมีโอกาสนะครับผมรอบนี้ในการที่ว่าจะปลดล็อกนะ และวันนี้ผมขอสรุปนะสามสมุนไพรที่ผมให้ ชาวไอ้นกกินแล้ว นกคึกนกริก นกดุ สรุปอีกทีนะครับผมก่อนปิดคลิปก็คือฟ้าทลายโจร ไหลเผือกแล้วก็ขมิ้นชันนะครับผม การันตีนกเด็ดแน่นอนนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ